สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันยองฮาเซโย
โย
นีห่าวสบายดี
ข่าวสบายดี
สวัสดีครับอยู่กับ
สวัสดีครับมีนาพะ ช่องปลาทัว
มาทัว
ทั่วไทย
ทัวไทย วันนี้อยู่กับนาวิน
กาก็โยทิง
แต่วันนี้เราจะมากิน แซลมอนดองซีอิ๊วกันนะครับ
กับชีสเค้กกันนะครับ อืม แล้วก็
แล้วก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดกับขนุน
ขนม
เริ่มกินกันเลยครับ
อืมเนาะ ชิ้นแรกคือแซลมอนดอง ซีอิ๊วนั่นเอง ต้องกินน้ำ
มา มาชิมกันเลยนะครับ
ครับ ของเลยชีสมาก อืม ใครอยากทำตามก็ไปซื้อลองมากินได้เลยนะครับ อืม อร่อย จบคลิปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ